สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สัตหีบนะคะ อยู่กันที่อำเภอแสมสารอยู่ที่พักเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปดำน้ำแต่ตอนนี้เราอยากจะ นำเสนอมากเมื่อกี้เราไปตลาดแบบตลาดของคนแถวเนี้ยนะ เป็นตลาดซีฟู้ดที่มันราคาไม่แพง แต่ว่าไม่ได้เอากล้องไว้ถ่ายเนาะตอนนั้น แต่ว่าจะถ่ายให้ดูตอนที่เราได้อาหารมาแล้วนะคะ นี้ปูดองประมาณ2ตัว อุ้ยมีไข่ด้วย แล้วก็มาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดดูทุกคนอันนี้ราคาเท่าไหร่ให้ถ่าย ยั่วๆมากๆ100 บาท เฮ้ยเลิศ ถ้าได้มีโอกาสจะพาไปถ่ายที่ตลาดให้ดูแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะได้ไปหรือเปล่านะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปดำน้ำเจ้าแมงดาตัวนี้มาเขานึ่งให้นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบทำเป็นน้ำยำมาให้เราปรุงขยำเอง อันนี้โลละ300ตัวหนึ่งก็ประมาณ300พอดี รวมน้ำยำด้วย เพิ่มอีก50 บาท
Watch, ale to jest no takie.
หน้าตาอาหารเช้าของเรานะทุกคน มีไข่ดาวฮอทดอก อันนั้นจะมีข้าวต้มปลาค่ะ ข้าวต้มปลา ปลาท่องโก บรรยากาศตอนเช้า แผนวันนี้เราจะไปดำน้ำกัน เมื่อวานที่มาจากกทม.ก็ขับรถ ขับมาเรื่อยๆประมาณ3ชั่วโมงนะคะ มาถึงสัตหีบ บรรยากาศตอนนี้ร่มรื่นมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูบนเรือ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝาก ส่วนราคาห้องพัก เดี๋ยวลี่จะขึ้นชื่อรีสอร์ทให้เนาะ คือเขามีหลายห้องนอน มีทั้งแบบเตียงคู่เตียงเดี่ยว มีแบบทั้งครอบครัว อันนี้ที่ลี่พักอยู่จะเป็นเขาเรียกว่าชมตะวันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีเขียว ที่ลี่พักอยู่เป็นสีส้มห้องแรก ก็จะมีโต๊ะนั่งเล่น ด้านในก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทุกคนมี เตียงทีวีแล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ฝั่งทางนู้นเป็นสีม่วงมันก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านหลังๆมาได้นอนได้ทั้งครอบครัวตรงกลางเมื่อคืนแอบไปว่ายน้ำมาเป็นสระเกลือน้ำอุ่นมาก มีร้านกาแฟตรงนั้นด้านหลังยังมีอีกนะคะ ที่พักร่มรื่น ที่จอดรถใหญ่ กว้าง เตียงเดี่ยวก็ คืนละ 1,200 บาทรวมอาหารเช้าอยู่ที่สัตหีบ2 วันเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเราเช็คเอาท์เราจะไป ที่พัทยา1 คืนทางผ่านตอนกลับกทมนะคะเดี๋ยวมาดูทริปนี้ ว่า เราจะได้เที่ยวที่ไหนบ้างส่วน เรือดำน้ำที่เราไปดำน้ำวันนี้ค่ะก็ 3,500 บาท ฟรีถ่ายภาพให้แต่จะไม่รวมที่จอดรถที่จอดรถคันละประมาณ50 บาท แล้วก็อาบน้ำ10 บาทต่อคนตีนกบก็50 บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเขาแถมให้รีเพราะว่า รีมาแค่2 คนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ท่าเรือทริปดำน้ำของเราวันนี้จะเป็นยังไงกันตามไปเลยจ้า เงียบมากเลยค่ะ <laughs> ไป ก็ รถมารับแล้ว ท่าเรือไปไกลไหมคะ
อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเลย Not Korean. โอ้ใกล้ที่พักมากเลยค่ะเรือเราสีแดงจอดรอแล้ว ท่าเรือของเรา อยู่บนเรือแล้วสองคน สองคน This small
It's okay.
ตีนกบ มีน้ำให้โอเค ค่ะ 10 minutes.
Yeah, 10 minutes we go.
Yeah, and we see. ครั้งแรกนะคะที่มาสัตหีบ แสมสาร กำลังถ่ายรูปให้อยู่ค่ะ เอาเลยค่ะ จ้า ถ่ายรูปกัน สภาพเราทุกคน อันนี้ไปดำมาแล้ว2เกาะ คือไม่ไหวแล้วรอบเรือ เราว่ามาอยู่กันที่พัทยานะคะ ตอนนี้หลังจากที่เมื่อคืนอยู่ที่สัตหีบพักไป2คืนแล้วเมื่อวานดำน้ำสนุกมากการดำน้ำอาจจะไม่ได้ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาเยอะเนาะก็เพราะว่าเหนื่อยจากการดำน้ำแล้วก็ห่วงดำน้ำนั่นเอง เดี๋ยวเรามาให้ดูห้องวันนี้เราพักที่ดุสิตธานี ห้องน้ำที่อาบน้ำ เตียงประมาณ6ฟุต มีโต๊ะทำงานด้วย Look like Madeline remember มีที่ให้นั่งเอนหลังได้นะจ๊ะ ดูวิว ด้านนอกมีเก้าอี้ให้อีก ไปดูฝั่งตรงที่เราเดินขึ้นลิฟต์มันจะเห็นวิวทะเลเลย ติดหาด อันนี้วิวระเบียง อันนี้มองเห็นวิว ทะเลเลยทุกคน อ๋อมี swimming pool
Yeah, but it's not working.
the close สวยงาม อันนี้ค่าห้อง1คืนรวมๆแล้วประมาณ 1,600 บาท จากราคาปกติน่าจะประมาณ 5,000 6,000 เนาะ อันนี้ดุสิตธานี เดี๋ยวลี่จะขึ้นชื่อให้ หรือว่าทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบสถานการณ์ไวรัสก็อาจจะถูกหน่อยนะคะ แล้วก็ราคานี้ไม่รวมอาหารเช้าก็เลย ได้เป็นราคาที่ถูกลงมา ถ้าแบบรวมอาหารเช้าอาจจะบวกเพิ่มประมาณ 500 2ท่าน บรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง วิวพอยต์พัทยาจุดชมวิว ตรงนี้จะเป็นที่ จอดรถที่ข้ามเรือไปเกาะล้าน ตอนนี้ลี่ก็อยู่ที่กทมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบทริปสัตหีบแล้วก็พัทยาครั้งนี้ของลี่เนาะ ก็คือสัตหีบอยู่2คืน มานอนพัทยาคืนหนึ่ง ซึ่งเที่ยวในช่วงโควิดก็อะไรก็จะ ปิดซะเยอะนะคะ ก็พาไปดูบรรยากาศแล้วก็ พาไปดำน้ำที่สัตหีบแล้วกัน วันนี้ลี่ก็ต้องมาสวัสดีแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้า แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะคะ หรือมีข้อมูลสงสัยแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้ลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย